แป้ง อรจิรา ลุคนี้ทำตะลึง อยู่บ้านนะเนี๊ย เป๊ะไม่เปลี่ยนเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาว ที่ยิ่งโสดยิ่งแซ่บสำหรับม้ายสาวพราวเสน่ห์ แป้ง อรจิรา ที่ต้องขอบอกเลยว่า เรื่องอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น เพราะสำหรับแป้ง ยังคงดูแลตัวเองสม่ำเสมอ จนทำให้ฟิตแอนด์เฟิร์มสุดๆ วันนี้เราจะพาไปส่องลุคสบายๆของเธอในวันหยุด ทั้งหน้าสด ชุดสบายๆออกกำลังกายฟิตหุ่นที่บ้าน บอกได้เลยว่าขนาดหน้าสดลุคออกกำลังกายขนาดนี้ยังสวย สดใส และเป๊ะแม้ไม่ต้องแต่งเติมอะไรเลย